เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อน นี่นะคะ ปลาแซลมอนค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นของสเปียนัทนะคะ หรือว่าผักโขมนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อน ใส่ชีสนะคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ ขอบอกอร่อยอร่อยค่ะ ไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หั่นทุกอย่างให้เตรียมพร้อมนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ แล้วก็เห็ดแชมปิญองนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาแซลมอนเนี่ยลงไป เอาลงไปกริลในกระทะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ ค่ะได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นพาสต้านะคะ เราต้องต้มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เป็นเส้นสีเขียวที่ได้มาจากสเปียนัสนะคะ หรือว่าผักโขมค่ะ ตามด้วยครีมชีสนะคะ แล้วก็ salt pepper นะคะ ก็คือเกลือไทยนะคะ เราจะผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะขูดชีสพาร์เมซานใส่ลงไปด้วยค่ะ ค่ะขูดชีสโรยหน้าลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ Thank you for watching. Bye.